ครั้งพระพุทธกาลกษัตริย์แห่งแคว้นมคธ คือพระเจ้าพิมพิสารซึ่งเป็นพระสหายกับเจ้าชายสิทธัตถะตั้งแต่เยาว์วัย ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารได้ทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ก็มีเฉพาะแต่พวกเปรตที่มีเศษกรรมเพียงน้อยนิดเท่านั้นที่จะได้รับอานิสงส์ในส่วนบุญนั้น สัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอสุรกายและเปรตที่มีกรรมหนักก็ไม่สามารถมารับส่วนบุญที่พระเจ้าพิมพิสารอุทิศไปให้ได้ เพราะสัตว์เหล่านั้นยังมีบาปกรรมหนัก ต้องชดใช้กรรมที่ตนกระทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ ให้เบาบางเหลือเพียงเศษกรรมถึงจะได้รับส่วนบุญ เพราะฉะนั้นพวกเราชาวพุทธแท้ทั้งหลายต้องใช้ปัญญา พิจารณาอย่างชาญฉลาดในการทำบุญให้ทาน อย่าตกไปเป็นเหยื่อของพวกอลัชชีเพราะการทำบุญกับพวกเดรัจฉานวิชาก็เท่ากับเราทำลายพระพุทธศาสนาทางอ้อม พุทธวจนะคำสอนจากพระโอษฐ์กล่าวไว้ว่าการทำบุญกับสัตว์เดรัจฉาน ได้บุญน้อยกว่าการทำบุญกับคนทุศีล100เท่า การทำบุญกับคนทุศีลได้บุญน้อยกว่าทำบุญกับคนมีศีล100เท่า การทำบุญกับคนมีศีลได้บุญน้อยกว่าทำบุญกับผู้พ้นจากกาม100เท่า การทำบุญกับผู้พ้นจากกามได้บุญน้อยกว่าทำบุญกับผู้เป็นอริยบุคคล100เท่า การทำบุญกับผู้เป็นอริยบุคคลได้บุญน้อยกว่าทำบุญกับพระอรหันต์100เท่า การทำบุญกับพระอรหันต์ได้บุญน้อยกว่าทำบุญกับพระพุทธเจ้า100เท่า การทำบุญกับพระพุทธเจ้าได้บุญน้อยกว่าการสร้างวิหาร100เท่า การสร้างวิหารได้บุญน้อยกว่าตัวเรารักษาศีลห้า100เท่า การที่ตัวเรารักษาศีลห้า ได้บุญน้อยกว่าตัวเราได้ควังธรรม นั่งสมาธิแค่เพียงหยดน้ำนมของแม่โคเพียงครั้งเดียว การเจริญอานาปานสติโดยสมบูรณ์ จะทำให้สามารถบรรลุอรหัตผลได้ในปัจจุบัน ผู้ใดที่เกิดเป็นมนุษย์นั้นถือว่าโชคดีมากเพราะโลกมนุษย์นั้นเหมาะสำหรับการทำบุญให้ทานรักษาศีล นั่งสมาธิเจริญอานาปานสติ แม้แต่เทวดาเมื่อจะหมดอายุขัยบนสวรรค์เพื่อนเพื่อนเทวดาก็อวยพรให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าพวกเราผู้ใดอยากไปเกิดในภูมิสุคติ ก็ต้องหมั่นกระทำความดี ถ้าผู้ใดกระทำกรรมชั่วเมื่อตายไปก็ต้องไปเกิดอบายภูมิ คือต้องไปเกิดเป็นเปรต สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน อสุรกาย ถ้าพวกเราอยากหลุดพ้นจากสังสารวัฏก็ต้องหมั่นกระทำความดีให้มากๆ ต้องหมั่นทำบุญ ถือศีล ให้ทาน ทำสมาธิเจริญอานาปานสติ ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกษุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้ หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูเข่าเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ภิกษุทั้งหลาย แม้อย่างนี้ภิกษุเรียกว่าเจริญอานาปานสติ EP ที่ 2 กระผมจะนำเสนอเรื่องการเจริญอานาปานสติอย่างละเอียดมาให้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ